เราจะก้าวสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นับได้ว่าเป็นปีแห่งความก้าวหน้าอย่างแท้จริง ด้วยพลังกาย พลังใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ความสุข เป็นก้าวของความสำเร็จ และความมั่นคงในชีวิตของพี่น้องชาวไทยทุกคน ผมขอให้ทุกคนเริ่มต้นศักราชใหม่ด้วยจิตใจที่อิ่มเอมไปด้วยความสุข ความสดชื่น และในช่วงเวลา อันนี้เฉลิมฉลองกับครอบครัว ญาติมิตรอย่างอบอุ่นและมีความสุข รวมทั้งขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน และขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ